เออนี่ก็แม่นเริ่มยกสองเลยเด้บัดนี้เนาะเออยกหนึ่งสำเร็จเสร็จสิ้นยกสองเริ่มต่อเออมีแต่ใส่น้ำไว้หลายๆโดดโอ้ยมันโดดออกมาทั้งขางเลยฮะนะเออปาโทเออมันโดดออกมาแล้วอ่าคอยเฮ็ดคอยทำก็สิสำเร็จเออออกตนญาติโยมของเฮาอยู่ไสก็ตามเด้อต้องการแรงงานได้นี่นะเออไผว่าว่างไว้หยังก็ออกมาซอยกันเด้อบัดนี้เด้ออืม